สามสวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่อง MY K ME KEN ใครไม่เคนมีเคนเจ้าเด้อนะจ๊ะ ที่จะเห็นฉันมาเป็นตุ๊กตาบาร์บี้ไม่เกี่ยว
ทำไมอ่า
ถ้าเราจะร้องเพลงของวงที่เราจะ react วันนี้ทั้งหมดเนี่ย มันอาจจะเป็นเรื่องที่ยากมาก เพราะว่าวันนี้เรากลับมากับคอนเทนต์ที่เราพูดเลยว่าเป็นคอนเทนต์ rare นะ
ยังไงอ่ะ
หนึ่งปีหนึ่งครั้ง
เออเอ้ามันก็เป็นคอนเทนต์มันก็ต้องอย่างนี้อยู่แล้ว
คอนเทนต์ rare ไง เพราะมันคือการกลับมาของรายการเคลียร์คลังนั่งรีค่ะ การที่เราพูดว่าคอนเทนต์ rare มันเป็นแค่ข้ออ้าง ความเป็นจริงคือขี้ขานตาย
ไม่มันก็
ไม่ใช่ มันเวลาไม่ว่างว่างไม่ตรงกันแต่อยู่ห้องเดียวกันนะ
เออ ไม่หมายถึงว่าในช่วงปีที่ผ่านมามันเกิร์ลกรุ๊ปเยอะแล้วก็หลายวงหลายเพลงมันแบบ
ใช่เออมันเยอะจริงใช่ มันเยอะขึ้นมาก
โอ้นี่นั่นอืม
นะคะ ซึ่งก็เวลาว่างของเราสองคนไม่ตรงกัน แต่ว่าเราอยู่ห้องเดียวกันนะ แต่ว่าเราไม่ตรงกัน ไม่ใช่ทุกคนคือช่วงก่อนหน้านี้ฉันแบบทำงานแล้วก็ช่วงก่อนหน้านี้ทำงานหมายความว่าตอนนี้เดี๋ยวค่อยว่ากัน
ตอนนี้
คือเออมันก็มันก็แบบว่ายุ่งหลายอย่างก็เลยแบบ manage เวลาไม่ได้ในการที่จะมาถ่าย reaction แบบวงที่เราจะเอามาวันนี้
อืม
แล้วก็ไม่ใช่แค่เทนนี้ร้องทำไมก็ไม่มีเวลาตัดเหมือนกันเออใช่มันยุ่งมากมันแบบวุ่นวายมากนะคะ
คิว
แล้วก็ไม่ค่อยมี energy เท่าไหร่ก็เลยแบบ เอองั้นเอารายการนี้กลับมาดีกว่า มันก็เป็นรายการเคลียร์คลังนั่งรีที่แบบจะเอาเพลงที่เราไม่ได้ถ่ายเนี่ยกลับมาไม่เคยไม่เคยถ่ายไม่ได้ฟังทีไม่ได้ถ่ายทีอะไรแบบเนี้ยเอามา
อืม
reaction รวมกันในรายการเดียวไปเลย
เออ
นะคะ ซึ่งวันนี้เราก็มีเกิร์ลกรุ๊ปแบบคับคั่งมาก ซึ่งเคลียร์คลังนั่งรีก็อาจจะต้องใส่ ดอกจันไว้นิดนึงว่าเป็นเกิร์ลกรุ๊ปซะส่วนมาก
อืม
เนาะก็คือวันนี้เราก็จะมีวง STAYC Teddy Bear นะคะ แล้วก็มีเอ่อ Cherry Bullet ที่เป็นวงลูกรักของฉัน
เทบูเลต
จะรักอีกหรือเปล่าเดี๋ยวรอลุ้นกัน แล้วก็มี Purple Kiss แล้วก็มีเอ่อ
อืม
fifty fifty แล้วก็มี
อืม
High Key นะคะ Triple S ด้วยเออใช่
ไวซูเปอร์เอส
หก วงจุกๆ ไปเลยวันนี้นะคะ ซึ่งเราเดินทางมาถึงเอ่อพี่สาว Cherry Bullet ละ
แล้วจะกั้นทำไมตั้งแต่แรกนี่พอเปิดคลิปอะ
กันอะไรอ่ะ
พอเปิดพอพิมพ์ว่าเชอรี่บุเลตแล้วคือกั้นออกมามันก็ไม่รู้
กันเลย กันเลยอ่า การกลับมาในรอบหนึ่งปีของพี่สาว Cherry Bullet นะคะหนึ่งปีเลย
โอ้ยปีเลยพี่
ซึ่งก็
ใครทำอะไรเอ่ย
ซึ่งก็เป็นทุกทุกการเฝ้ารอ Cherry Bullet ก็อย่างฉันมีความหวังตลอด เพราะว่าช่วงก่อนที่จะ comeback Love is space space ก็คือไปไอ้นั้นมา
เคยไปเน็ตมา
Girls' Planet มาแล้วก็ได้กระแสกลับมา แต่ว่าเพลงไม่แย่นะ แต่ว่าไม่ใช่ เธอไม่แย่แค่ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ไม่เกินไม่ใช่นะเหรอ
ที่สุดเลยแล้วกลับมาครั้งนี้ ตอนแรกเห็นอันนั้นก่อน ภาพ teaser ที่เป็นชุดแบบ เป็นเส้นไฟชุด
เป็นเดินแบบเป็นอ่า
เออ ว่ามาแล้วมาแล้ว เตรียมตัวให้ดี gen สี่เขย่าวงการแน่เพราะ
นี่มาแล้ว
พอเห็นชื่อเพลงปุ๊บ ให้เขาเขย่าแต่เขาเถอะ
ทำไมอ่ะ
เราอยากเขย่าดีกว่า
เรามาเล่นเล่นเรามา Play on the World ดีกว่าไง
เดี๋ยวเราไป reaction ซีรีส์เลยกันดีกว่า เอาใจช่วยพี่สาวโบลากัน เพราะว่าพี่สาวคือ feel อันนั้นอะ
หายไปหนึ่งปีนี่คือเขามีงานให้ member ด้วยไหมเธอ
ไม่แน่ใจ ไม่ได้ตามเลยมี cover ครบอะไรบ้าง
อืม ก็หายไปทั้งปีหนึ่ง
ใช่ ก็คือแฟนคลับก็คาดหวังเลยว่า จะมาเซ็กซี่แน่นอนแบบ แบบแบบว่าเออยั่วยั่วน้องสาวเองไง
พอน้องสาวเอลเอไง
เดี๋ยวดูมีไหม
ถ้าไม่ได้เพลงเพลงยั่วยวนขอเป็น Bigger Bangers ได้ไหม
เออ จริงๆฉันว่า Bigger Bangers จะเป็นเพลงของนางด้วยซ้ำไปอ่ะเพราะมันคอนเซ็ปต์มันคล้ายกับไอ้นั้นเลยยันเออ
อ๋อหมายถึงว่าแบบ
อาจจะดีก็ได้นะ ฉันโดน
ฉันไม่รู้
ฉันโดนพอปกันด้ามาว่าเพลงมันงง ก็เลยแบบอาจจะมองอคติไป แต่ว่าเดี๋ยวไปดูกัน อย่าด่าฉันนะ ฉันเอาจะช่วยแฟนคลับวงนี้ฉันเดฉัน react เพลงเดบิวต์นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวไปดูกันว่าจะเป็นยังไง
ฉันฟังเพลง Hands Up นะคะเพื่อนๆ
ไปกันเลยค่ะ let's go
เดินมาแล้ว ยิ้มละ
อุ้ยเหมือนคอนเซ็ปต์กลับไปเป็นของวงเลยอ่ะ
โอ้โห
So cool하게 겨눠 마치 스나이퍼처럼 난 pow pow 한쪽 눈은 살짝 감지 긴장감은 so tight.
ฮะ ฮะฮะเออ
เหมือนกลับไปเป็นคอนเซ็ปต์วงเลย
우 맘에 들어.
ฮะ
ฮะ
It's good good. That's what I want. 날 위한 과녁은 내가 정해.
อุ้ยแต่ costume ดีนะ
대로 채워 my plate. 이렇게 맞던 이 거리 붙잡고 멈출 테니 상상 만 해도 이미 good enough.
อืม
That's what I want. 여기저기 다들 말해 I'm the 브이아이피.
เป็นถ่ายในกล่องที่รู้สึกว่าดี
보기 지 루해만 보이지. 똑같은 일상이 재미없어 요즘 난 yeah.
ทำไมมีคู่ตลอดเลยวะ
Siren
ฮะ เฮ้ยก็ไม่ได้นะ
않지 우리가 뛰노란 내 시선은 상관없이
เฮ้ยเหมือนอันนั้นเลยอะ
โหดีไซน์ร้องดี
That's what I want. That's what I want.
That's what I want อ่ะ
That's what I want.
<laughs>
That's what I want. 모 모두 break 밤은 비틀 twilight. Got my choice go go roll the beat
ว้าว คนนี้จำได้จากเจอไปเน็ตอะ
선명해
เย็ดเอาเย็ดเย็ดเอาเย็ดไหมฮะ
Visual ไง visual
맘에 들어. It's good
เอาละ
Uh, that's what I want. 느낌대로 듣고 말해 all my 디엔에이
ห้าห้า
답을 나는 결국 찾아 보이지.
เอาแล้ว
แต่ออร่าจับขึ้นทุกคนเลยอ่ะ
เซ็ตไม่แย่เลยอ่ะ
จริง
나는
ดีอ่ะ ตรงนี้อ่ะ
지갑이 say that 왜요 왜요
มันดีเพราะตอนแรกอันฉันยังไม่ยังไม่โดนนะ แต่พอเจอ Hey on the world ตรงนี้ดีเลย
สนิทไปเลยวะ
That's what I want.
อยากกิน
ใส่มาทำไมอ่ะ
ใช่ จะมาเล่นๆกันบนโลกนี้แหละทำไม
แต่ได้แต่คนที่แบบไม่ค่อยมี airtime มี airtime เยอะขึ้นมากเลยเพลงนี้
เออมองก็มองมองซ้ายมองขวา มองซ้ายมองขวาแล้วก็หลบ แล้วก็แอบละ
Play on the world. That's what I want.
เอามาเป็นท่อนนี้ด้วยเออถ้าจะถ้าจะให้ปิดด้วยเอาสิพี่
แต่เขาทรงดำมาดี
มาละ
นี่อ่ะดี
อืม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 นั่นไงเดินแบบแล้วนี่ไงอยากได้เดินแบบไม่ใช่เหรอนี่ไงเดินแบบให้แล้ว อ๋อ <laughs> เมื่อกี้ขออีกนิดได้ไหมเมื่อกี้อีกนิดได้ไหม
ทำอะไรกับวงกู
ทำอะไรไอ้เหี้ย ทำอะไรกับของกู
มันไม่ใช่เวลาเธอแบบ
ไม่ได้เห็น
คือเอาจริงๆนะเพลงมันก็ไม่แย่แต่ว่าแค่ไม่ใช่เหรอ
ปีแล้วเหรอ
คือเพลงมัน มันก็ได้เห็น mood ใหม่ของ Cherry Bullet นะแต่ว่าฉันว่าด้วย วงอื่นที่เขาแบบแนวทางชัดเจนแล้ว Cherry Bullet ยังยังแบบจับคอนเซปต์ตัวเองไม่ได้สักทีนมันควรที่จะเพลงโตกว่านี้ได้แล้วไหมอ่ะเพราะวงก็เดมาแบบจะเข้าปีที่สี่แล้วอะเดพร้อมสี่ปีแล้วมั้งเดพร้อมเดอันนั้นเลยอะช่วงเดียว ไอ จี เลยอะสองพันสิบเก้า ทำไมต้องใส่เพ่อ๋อเดี๋ยวมันไม่มี
เพราะว่าชื่อเพลงมันคือชื่อเพลง เขาเอาชื่อเพลงมาก่อนแล้ว
เหมือนค่ายจริงเหมือนค่ายกลัววงดัง
เขาบอกว่าเอาชื่อเพลง Play on the World ไปคิดมาให้มีท่อนนี้
ไม่ พาว แล้วเขากลัวว่าคิดยาก
คุณจะไม่จำ
ก็เลยเอาตัว P ตัว O ตัว W มาแปลงให้เป็นคำ ทำไมต้อง play on the world That's what I want ทำไมต้องมีด้วยอ่ะ
แต่ว่าลองได้นะ แต่ว่าลองได้นะ
โอ้ มีซ้ำตั้งยี่สิบรอบใครจะร้องไม่ได้ เอาใจช่วยใช้บริกันว่าจะมี comeback ต่อไปหรือเปล่าแต่ว่ายอดบั้มอ่ะ
ฮะมีสิ
ยอดบั้มอ่ะดีขึ้นมากจากครั้งก่อนแบบเยอะมากๆเลยซึ่งก็ดีใจที่กลับมาทำคอนเซปต์ ค่ายเป็นเปรตอะไรคอนเซปต์เป็นวงที่คอนเซปต์ชัดตั้งแต่แรกๆเลยที่แบบว่า
คือมันก็ แป๊บนึง
เอาเรื่องเกมมาอะไร
เอาเรื่องกินมาคืออะไร
คอนเซปต์วงมันคือเกมมาก่อน multiverse มาก่อนนะคะมีความเกมเอามีแบบตัวละครในเกมมีความแปดบิตเก้าบิตอะ
อ่ะเออใช่ใช่เราใช่ฟังแฮนด์ซับเป็นอย่างนั้น
มาก่อนเลยใช่แล้วก็สามเพลงนั้นสามเพลงแรกอะก็คือแบบมาดีเลยแล้วก็เริ่มหลงทางละก็เพราะฉันหลงทางเพราะเริ่มไม่ได้มาเป็นคอนเซปต์ อันนี้หรอหรือเขาจะแปลงเป็นสองคอนเซปต์ก็ไม่รู้เหมือนกันคอนเซปต์เชอรี่กับคอนเซปต์บูลเลตหรือเปล่า
นี่ไง debut chart ก็มีเธอเก้าร้อยสองเมลอน ทำไม ทำไมอ่ะมันมี debut chart อยู่
ก็ Play on the World ไปเถอะ ค่ายขอร้องนะคือโบลาวีดแบบ whistle ได้เลยอ่ะควรหาเพลงที่มัน ถูกใจพี่สาวกระเทยได้แล้วนึกออกไหมคือตอนนี้
อืม
มันเหลือแค่พี่สาวกระเทยแล้วจริงๆที่ฟังสาวๆอ่ะนึกออกไหมอ่ะ ทำให้มันตอบโจทย์หน่อยแล้วจริงๆฮุกมาดีมากนะเพราะว่าเจอ Play on the World เข้าไปไงฮุกก็เลยดี
เออแต่ฮุกทำไมฮุกเก๋นะแบบเดินแบบแบบ
ใช่มันแบบสับๆซึ่งจริงๆวงก็ตอนอีเพลงก่อนหน้านี้ก็ก็ดีนั่นนะจะได้เงินนั่นจีนั่นเนกัน
ได้เลยอ่ะ
ดีไซน์การร้องดีมากแต่ว่าก็ยังไม่ใช่นะนึกออกไหม
มาบ่อยจังพิกซี่
ขอสักครั้งขอ
พิกซี่มาบ่อยจัง
ขอสักครั้งให้ได้เห็นเชอรี่เบลเซ็กซี่แซ่บขึ้นแล้วก็
โตขึ้น
ค่ายหาคนทำเพลงดีๆใช่ก็
จริงๆ Hands Up ไม่แย่เลยเพลงแบบนั้นอะ ขอร้องล่ะ
เออมาถูกมาถูกแนวด้วยแล้วก็ตอบโจทย์ช่วงยุคนั้นด้วย
นี่รู้จักวงเพราะว่าเพลงเป็น Hands Up นะ
อืมแต่คนอาจจะเจอเพลงนี้เขารู้จักวงก็ได้
เขาจะชอบก็ได้เออเพราะว่า เขารู้จัก Girls' Planet
Play on the
บอกเอาเขาบอก เขาบอกชื่อเรื่องเพิ่งคำเหรอจาก Girls' Planet เนี่ย Play on the World
ไม่เขาบอกว่า เชอรี่เบลจะไม่คำอีกเหรอ Girls' Planet ผ่านมีเวอร์ชันผู้ชายมาแล้วนะ แกไม่
หน่อย
สำหรับฉันอะถ้ามา mood คิว แอนด์ เอ ได้เลยชอบ คิว แอนด์ เอ มาก
ไม่เคยเราก็ต้องคุ้นๆอยู่นะมันเคยฟังผ่านหู
จบ สรุปกลับไปฟังจริงไหม
มันเคยผ่านหู
สรุปกลับไปฟังจริงปะ
ฉันเคยเรียกพี่คิวเดนเอด้วยเหรอ
ไม่ค่ะ แล้วเราบอกว่าพอฟัง Hands Up ก็ทำให้แบบเรียกกลับไปฟังวงไง
อ๋อไปไปฟังวงไม่แต่หมายถึงว่ากลับไปรู้จักตัววงว่ามีวงนี้ชื่อวงนี้อยู่ในแบบในในวงการเคป๊อปด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ น้อยจัง กลับไปฟังน้อยจัง
ไม่ได้เคยผ่านหู คิว แอนด์ เอ เหมือน
คิว แอนด์ เอ
อะไรสักอย่างอยู่
เพื่อจะพูด
ไม่รู้แต่แต่ฟัง Love So Sweet
ใครเก ก็ดีอันนั้นอันนั้นอันนั้นเหมือนจะมีกระแสแบบ
อืม เอ้ย Love So Sweet ว่าไม่ใช่เฮ้ย Love So Sweet ดิเลยแอมแอมแต่แนมแอมแอมอ่ะ
อะไร
เอานั่น Love in Space ไหมวะ
Love is space space ก็จะอันนั้นและเซิร์ฟชื่อตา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 เอออันนั้นอันนั้นถือว่ากระแสก็ดีแต่ว่า
แต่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 อ่าฉันฟังค่ะเนี่ย
เอ็ม วี ก็งงอีกก็หายสักทีตาขายช่วยขอร้องสักทีนะคะว่าวงมีข้องจริงก็ช่วยทำย้ายเสียข้อง นะคะ